ครับ สวัสดีครับ ก็ ผมจะมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆนะ สำหรับ ท่านที่จะทำแบตเตอรี่ DIY เองนะครับ จะบัดกรีขั้วนะ ทำเองได้ง่ายๆนะครับ ก็อาจจะมีหลายคนทำคลิปมาแล้วนะทำคลิปมาแล้ว แต่ก็ จะมาบอกเพิ่มเติมนะ เรื่องฟัก ที่ใช้นะครับ ฟักจะมีหลายแบบนะครับ ฝาเหลืองฝาแดงนะครับ แล้วก็มี แบบกดนะ ที่ผมใช้ก็คือฟักแบบกดนะ ฟักแบบกดคืออะไร ฟักแบบกดคือมันจะเป็นกรดนะครับ มีค่าความเป็นกรดอยู่ในตัวของมันนะครับ คือถ้าจะมาบัดกรีขั้วแบตเตอรี่นะครับ ใช้ ไม่ใช้เป็นฟักธรรมดาก็ได้นะ แต่ว่ามันต้องใช้ความร้อนพอสมควรนะครับ อย่างตัวนี้ก็ไม่ต้องใช้ความร้อนมากนะ เป็นหัวแรงธรรมดานะครับ สัก 50-60 บาทก็ได้ตามร้าน DIY ก็ได้นะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ ทำให้มันร้อนนิดนึงแล้วก็ สามารถ บัดกรีติดได้เลยนะครับ อันนี้ผมใช้มือเดียวนะถ่าย ขาตั้งกล้องไม่มีนะครับ มันก็จะติดง่ายเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ไม่ต้องแบบว่า แช่ไว้นานอย่างเงี้ยนะ คือมันสามารถละลายติดได้ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ปูดไม่นูนนะไม่ไอ ตะกั่วก็ใช้ของอันต้าคอนะ ทั่วไป นะครับ ก็จะทำให้งานสวยเนียนขึ้นนะครับ ไม่ปูดมากนะครับ เห็นไหมเนี่ยมันก็จะติดอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ คอนเห็นไหม เกี่ยตรงนี้มานะครับ ไม่ต้องแช่นานนะเพราะมันเป็นกรด เป็นกรดปุ๊บมันก็จะไปกัดผิวโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปขัด ไม่ต้องไปถูไปขัดนะขั้วพวกนี้มันจะเป็นนิกเกิลนะครับ เคลือบนิกเกิลนะ ถ้าไปขัดไปเนี่ยมันจะเป็นสนิม นะครับ ผมเตือนไว้ก่อนนะ ถ้าเอากระดาษทรายไปขัดขั้วแล้วเกิด ตัวนี้เข้าไปมันก็จะเป็นสนิมนะ ใช้ไปนานๆก็จะขาด ตัวแผ่นนิกเกิลก็จะขาด หรือว่าขั้วนิกเกิลก็เป็นคราบสนิมขึ้นทำให้ คุณภาพของแบตเตอรี่ต่ำลงนะครับใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ทิชชู่ชุบแอลกอฮอล์หรือว่า ทิชชู่หรือว่าผ้าเช็ดเช็ดเช็ดหน่อยก็ได้นะครับ เช็ดเช็ดหน่อยมันก็จะช่วยได้นะครับ ไม่สกปรกนะ อย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะใสอย่างนี้เลยนะครับ แบบไม่ปูดไม่นูนนะครับ ใช้พวกตะกั่วไอ้ฟักกดไม่ใช่ตะกั่ว ใช้ฟักกดแล้วก็ใช้เป็นพวกตะกั่วดีๆหน่อยนะครับ พวกไอ้ตะกั่วตามร้านถูกๆมันไม่ค่อย มันส่วนผสมไม่ค่อยดีนะครับ ถ้าจะทำทำให้ดีนะครับ งานก็จะออกมาดีนะครับ โอเคครับ